เปิดไปทางอันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดมันปูค่ะ ไปกันเลยจ้า พี่น้องคะมาเบิ่งเลยค่ะเห็ด ออกเป็นทางไปเลยค่ะพี่น้อง อยากฟ้อนใส่เด้บัดที่นี่
ไปก่อนใจเด้
โอ้ย
โอ้โห
มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่ง
ดงเฮ็ดตัวนี้ ดูดูดูหน้าเดี๋ยวดู
เบิด โอ้ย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  แม่นเบิดเลยค่ะ
เอส อี เอ มางามแท้
ป๊อดพี่น้อง
น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ป๊อด เห็ดอเมริกาค่ะ
แห้งเปิดใบตองแห้งหลาย
เห็ดมันปูอเมริกา
แม่
เบิ่งขาเพิ่น
แห้งเปิดใบตองแห้งหลาย
มันไปลุยมองหุ่นเมือง ใส่ถุงมือมือ
เว้ย
ป้อมอย่าไปอยากให้คนเห็นนะ
บา
ลงยูทูบเดี๋ยวนี้ โทษที
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดหน่อยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
งามคักเนาะ ได้แล้ว เปิดไปทางอันนี้ เพื่อนซ่อนอดบ่ได้ คนมานำกันก็อดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ มันหลายมันงาม อือ คักอีบ่ คนนิวยอร์ก
เห็ดค่ะพี่น้องสะออนคัก ป๊าดดอกเห็ดค่ะพี่น้อง เพิ่นเกิดใต้ต้นโอ๊กค่ะ เห็ดมันปูใต้ต้นโอ๊กเพิ่นสิดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง จ้า อย่าลักเก็บก่อนเด้อจ้า พาพี่ๆเพิ่นมาเก็บเห็ดค่ะเพิ่นอดเก็บบ่ได้ ก็เลยว่าอย่าเพิ่งเก็บเด้อจ้า ใครเห็นเห็ดสิบ่ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง แต่ผู้ใดมาเก็บเห็ดนี่ อยากถอนหากเพิ่นเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ป๊าดเบิ่งขาหน่อยค่ะ ขาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยเพิ่นเด้อ
เปิดได้ให้แจ้งนะ
แม่งแม่ง
ยิ่งเปิดเท่าไรแห่งหลาย
หลาย แม่งหลายข่อยสิขึ้นรถก่อน
นี่ตะกร้าสองเลยค่ะพี่น้อง
เปิดไปแม่
ค่อยๆเก็บค่ะเพิ่นเปาะ
ไม่ใช่เสียไปเสียท้ายเป็น
เหลืองปานทองคำ
งามเนาะ หลายคักเนาะ
คุณอาทั้งใต้พุ่นเปิดเปิดไว้หลายที่
บ่ให้แกไปค่ายก่อน
โอ้ยข่อยขึ้นรถก่อนแม่ง
เอารถมาจอดนี่ไปยังน้องนาง
แม่งจ่อข่อย
ที่เก็บอันที่ตัวค่าว่าว่าเท่าไหร่นั่นว่าเท่าไหร่ใช่แล้ว ที่เปิดไม่เลยเลย
เห็ดค่ะพี่น้อง
โอ้ยไม่หา
เบิ่งขาเพิ่นค่ะ ป๊าด สอนเห็ดค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวค่ะนี่ตะตะกร้าที่สองค่ะ ตะกร้าแรกให้พี่เพิ่นไปตัดแล้วค่ะ มื้อนี้มีมีโอ้ย อย่าว่ากันเด้อค่ะมันเปราะ
เปิดไปเท่าไรให้ได้หลาย ที่เปิดหรือของรางเนี่ย
ค่อยๆถอนค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่
ดอกน้อยมันก็น่ากิน
เนี่ยดอกน้อยๆอยู่ใต้ใบไม้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ถ้าเราเหยียบดอกน้อยเพิ่นเราสิบ่ได้เก็บอีกจ้ะ หนูสิค่อยๆย่างจอบเวลาหนูเก็บเห็ด
เก็บตัวก็บ่ต้องเก็บเด้ออันนั้นที่สิไปเก็บ ที่อยากเก็บ ที่สิเปิดอันนี้ไว้หาตรง ไม่ใช่เอาเลย นี่ไงแล้วก็เปิดไปหาตรงหลายหลาย โอ้โหจุ่มอยู่นี่ค่ะ
เพิ่นเปาะค่ะพี่น้อง เห็ดแห้ง แห้งฤดูฝน
เห็ดมันปู ไม่ได้เลย สิเก็บให้เบิ่ง เอ้ยอ่อนซ่อนหลาย นี่ไงล่ะ งามให้
ปาดเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
เออเอาเอากันนั่นออก
ปาด
งามหักคำนี่
มีมีผู้ซอยด้วยค่ะมื้อนี้
นี่กูซ่อน
ผู้ซอยอีกผู้หนึ่งเมื่อบ้านค่ะ
มาจากนิวยอร์ก อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลาย
มาค่ะเก็บเลยจ้า
นี่
อ่าเบิ่งค่ะ
นี่ นี่
อัน
เห็นไหม
ต้องบอกพี่เพิ่นว่าเก็บแนวใดเด้อจ้าเพราะว่า
เออถ่ายไว้พระ
จ้า
เออ นี่เห็นไหม
อย่าว่ากันเด้อค่ะมือใหม่ <laughs> หัดเก็บ
มือไม้หัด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  หัดเจ็บ
ผู้ใดสิอดเก็บได้เนาะ
เออเจ็บบ่ได้
ของสวยๆงามๆ
เออเอองามให้
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่เนาะ
เอองามให้
เอาไปอัน
งามให้เอาไปถวายพระ
ผัดก็แซ่บเด้อจ้ะต้มแกงก็แซ่บ
จ้ะเอาไปแกงใส่บวบเนาะ
นั่นดอกหนึงค่ะดอกหนึงอยู่หั่น
เออนี่นี่นะโอ้โหยิง
อืม
นี่
เก็บเลยค่ะ
เจ็บไหม
เก็บทะนุถนอมเลย
เจ็บเอาไว้แม่
<laughs> เอาเลย
คนคนใหม่มือใหม่หัดค่ะ
มือใหม่เด้อค่ะพี่น้องหัด
จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
งามให้เอ้ยเอา
ปุ่นน่ะเรามีสเปรย์
เปเปเพิ่ม
โอ้ยบ่อยากเก็บเลยค่ะพี่น้อง
อืมถ้าอดบ่ได้ถ้าว่าหลายมือมันก็สิเน่าเนาะถ้าเขาบ่เอาออก
จ้าย้านบ่ได้มา
ก็หลายมือมันมันเน่าทิ้งเลยเสียดายเอาไปแกงถวายพระ
โอ้ยเปาะค่ะเปาะ
โอ้ยมางามคักแท้เนาะ
เพิ่นสะออนค่ะเพิ่นอยากเก็บ
เออ
ผู้ใดสิบ่อยากเก็บเห็นเห็ด
แม่นอยู่
<laughs>
เจ็บมาหมดแล้วมันมาเฮารุ่น
ลองเบิ่งแหน่พี่น้องถ้าเจ้ามาเห็นเห็ดจ้าที่สองแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวใส่พี่เพิ่นไปตัดขาเลยจ้า
เออ เออ เออจ้าที่สองเรา แล้วที่จะเอาไหม